สวัสดีค่ะ ก็มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์การเป็นเซลล์ให้ฟังนะคะ เวลายิงเพจเนาะมันก็จะมีลูกค้าหลายรูปแบบ ลูกค้าหลายชนิด คนหลายรูปแบบทั้งมิจฉาชีพนะคะ อันนี้สิเว้าเรื่องมิจฉาชีพให้ฟังสำเนียงก็คือเอ่อต่างด้าวนั่นแหละค่ะแต่ว่าเพิ่นมาในรูปแบบลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือประสบการณ์โดยตรงเลยเพิ่งเพิ่งเจออาทิตย์ที่แล้วเองนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเพิ่นกะ add ไลน์เข้ามานะคะ หลังจากที่ยิงยิงเพจไปในการค้าขายขายรถนะคะ เพิ่นเพิ่นกะ add ไลน์มา บัดที่เนี่ยอ่าอันดับแรกเนาะเพิ่นกะประมาณว่าจะซื้อรถ ดูให้ผมหน่อย สามจุดศูนย์ ประมาณ V-Cross นะคะสี่คูณสี่จะไปใส่อยู่เชียงใหม่อยู่ถึงดอยนะคะอ่าเซลล์ก็เลยถามไปว่า จะซื้อเป็นเงินสดหรือว่าผ่อนกับไฟแนนซ์คะอย่างประมาณนี้เนาะบัตรที่เนี่ย เพิ่นก็บอกว่าน่าจะซื้อสดนั่นแหละเพราะว่าเอ่อผมมาเป็นมีบัตรผู้พื้นที่สูงจะ เอ่อหาคนซื้อแทนยากแล้วก็หรือว่าหาคนค้ำยากอย่างประมาณนี้นะก็อ๋อก็ประมาณว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ถึงดอยเพิ่นก็เลยว่าผมพร้อมจะซื้อทันทีเลยผมจะซื้อเอ่อโอนจองเนี่ยมื้อนี้ผมบ่ได้เฮ็ดงานเอ๊ะเฮาก็เอะใจแล้วเหมือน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 เจ้าของกิจการเหมือนเป็นคนดอยเออบ่เฮ็ดงานโอเคแต่ว่าเพิ่นจะซื้อเงินสดเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นจะลงลงมาจากดอยเนาะเพราะเพราะเพิ่นจะลงมาจากดอยเนี่ยเอ่อเพิ่นจะลงมาโอนเงินอยู่ทางล่าง มื้ออื่นอ่าคุยคุยกับเพิ่นวันเสาร์เพิ่นว่ามื้ออื่นเอ้ยคุยกับเพิ่นวันเริ่มคุยกับเพิ่นวันพฤหัสนะคะบัดที่นี่วันศุกร์เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นจะลงมาโอนนะถ้าถ้าวันศุกร์ลงมาบ่ได้ก็น่าจะเป็นวันจันทร์บัดที่นี่ผู้นี้ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าคุณมาที่ห้างในจังหวัดมันมันก็โอนได้ทุกมื้อบ่เกี่ยวกับวันวันหยุดนะคะเขาก็บอกว่ามันจะมีคนมาอยู่ตีนดอย เออเขาก็เอะใจแล้วแต่ว่าโอเคเขาก็เว้าไปตาม step ของเซลล์นะคะก็ให้ลูกค้าโอนมาก่อนจังว่ากันไหมอ่าอันดับแรกเลยก็คือลูกค้าโอนจองมาก่อน มันมันก็คือ เอ่อเป็นอีก step หนึ่งเพิ่นก็คุยประมาณว่าให้ไปส่งรถได้บ่ที่จริงแล้วก็เออไปส่งก็ได้จังซี่ไหมถึงเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวมาแก้ไขสถานการณ์ข้างหน้าเองจังซี่นะเพิ่นก็เลยว่าเอ่อที่จริงแล้วน่ะเพิ่นเนี่ยอยาก อยากเอ่อให้ไปส่งเองเพราะว่าเพิ่นออกพื้นที่บ่ได้มันต้องทำเอกสารล่วงหน้าประมาณเอ่อออกได้ก็ประมาณครึ่งเดือนเขาต้องเฮ็ดเอกสารอหย่างประมาณนี้ไหมอืมที่จริงแล้วเซลล์เอะใจตั้งที่แรกแล้วล่ะเอ่อในใจว่า จริงๆแล้วยุคสมัยนี้นะคะมันโอนได้เบิดถ้าเขาติดต่อกับเราได้ ถ้าเพิ่นมีเงินถึงขนาดซื้อ V-Cross V-Cross เงินสดเนี่ยล้านสองกว่าๆนะคะ V-Cross ก็คืออีซูซุนะคะเป็น โฟร์ วิว นะคะเหมือนเหมือนสี่คูณสี่นะคะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ สามจุดศูนย์เนี่ยเพิ่นจะไปใส่ถึงดอยโอเคเขาก็ อ่ะก็ว่าไปตาม step หั่นละเพราะว่าเขาบ่ได้รู้ว่าอะไรเป็นลูกค้าอะไรเป็นมิจฉาชีพนะคะบาทที่เนี่ย เพิ่นเพิ่นก็เออเพิ่นก็เว้าไปตาม step ของเพิ่นนั่นแหละเขาก็เว้าไปตาม step ของเขาเนาะเอาไปเอามาเพิ่นเว้าในทำนองว่าอืม เคยเคยคิดว่าจะเฮ็ดธุรกิจของเจ้าของบ่เคยอ่าแบบว่าคิดคิดที่จะเลิกเป็นลูกจ้างบ่อย่างประมาณนี้นะ ข้อยก็ถามเพิ่นว่าเออข้อยก็บอกเพิ่นไปตามตรงเด้ข้อยเฮ็ดอยากเฮ็ดอันนี้อยากเฮ็ดอันนี้คือเซลล์เนาะเขาก็เว้าไปตามความเป็นจริงเขาสิบ่ตั๋วลูกค้านะคะ บาดนี้เออเพิ่นก็เลยยื่นข้อเสนอให้เขาว่าเพิ่นเนี่ยกำลังสิเปิดเอ่อปั๊มน้ำมันปตท ก็ไปดำเนินการไว้เบิดแล้วจังซี่แหม ถ้าอ่ะไปดำเนินการไว้เบิดแล้ว ในในส่วนของที่ดินเพิ่นซื้อไว้สามปีแล้วอีหยังประมาณนี้นะผมเนี่ยไปเบิ่งในไทม์ไลน์ของคุณในไลน์แล้วอ่ะผมเนี่ย ชอบในการใช้ชีวิตของคุณผมอายุหลายแล้วแล้วเอ่อลูกผมก็ใหญ่เบิดแล้ว แล้วบัดที่นี่ผมเป็นคนจีนที่อพยพมาอพยพมามาอยู่ทางดอยข้อยก็เลยไปวันนี้เซลก็เอะใจอยู่ทางดอยนี่บางทีเขาบ่มีความรู้นะคะบางทีอ่าบางเรื่องบางอย่างบางทีมันคิดบ่พอดอกว่าผู้ใดสิตั๋วเฮาหรือลูกค้าอีหลีบ่เพราะว่ามันมาทางเพจนะคะลูกค้าอีหลีหรืออะไรเขาก็บ่ได้รู้แต่ว่าเขาเขาก็ไม่เอะใจว่าคนจีนอพยพมันมีบ่ฝั่งนั้นมันส่วนมากก็เอ่อพม่า ก็ไม่ก็คนลาวไม่ก็เอ่อเวียดนามคนจีนก็มีก็เลยไป search เน็ตเบิ่งโอเคมีจริงๆโอเคก็ไป search เน็ตเบิ่งเลยค่ะว่าเอ่อในในคนดอยเนี่ยมีมีกลุ่มคนจีนอพยพบ่จังซี่เชื้อสายจีนก็มีอีหลีเนาะค่ะก็คือหลายๆท่านก็เคยเคย ที่ที่เป็นผู้โด่งดังนะคะก็ก็หลายๆเนาะ บัดที่นี่ก็ไป search เบิ่งก็มีอีหลีเอ้าโอเคก็ เซลก็ชั่งใจว่าอาจจะจริงหรืออาจจะบ่จริงก็ได้จังซี่แหมแต่ว่าเอ่อเขาก็ต้องบริการเขาต้องคุยดีเลยค่ะอันดับแรกก็คือโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งรถให้ที่ในตัวเมืองเชียงใหม่เพิ่นก็บอกว่าประมาณนี้เนาะคือเว้ากับเฮาสุภาพเลยเด้อค่ะ เป็นแบบว่าเว้าสุภาพมากเลยบัดนี้ วันศุกร์วันศุกร์เอ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิโอนจองมาเนาะค่ำมาเพิ่นก็เลยว่าเอ่อสงสัยผมจะ โอนไม่ทันเพราะว่าเขากลับก่อนแล้วเพิ่นว่าเด้เออเอ้าเลยว่าในเมื่อลงมาจากดอยแล้วเป็นหยังคุณคือบ่ไปโอนอยู่ห้าง เอาเอาเงินให้ธนาคารแล้วก็โอนบัญชีของบริษัทที่ฉันส่งให้คุณ ก็เลยบอกว่าแบบนี้แล้วบัดนี้คนคนที่คิดสิเปิดปั๊มน้ำมันปานนั้นคนที่จะซื้อรถ V-Cross ล้านกว่าได้ด้วยเงินสดเนี่ย บ่ธรรมดาเลยค่ะต้องเป็นคนที่ คือรากฐาน ดีพอสมควรแล้วแล้วแล้วเรื่องโอนเงินเนี่ยคือสิบ่รู้ต่อให้เป็นคนดอยเขาก็รู้หมดแล้วค่ะสมัยนี้ในใจกับเอะใจแล้ว เพิ่นก็บอกว่าเอ่อเพิ่นโทรดิว่านี่เพิ่นโทรในไลน์นะคะโทรในไลน์ว่าอยากฟังเสียงคุณเนาะโอเคก็อยากฟังเสียงในการซื้อรถมันก็ต้องมีการโทรคุยการอธิบายว่าก็เขียนเงื่อนไขให้ทุกอย่างก็อธิบายไปทุกอย่างว่าต้องใช้เงินเท่านี้ส่วนลดเท่านี้ได้ของแถมอีหยังแน่จังซี่แหมแล้วบัดที่นี่เพิ่นก็ โอเคสิซื้อตามที่ข่อยว่าทุกอย่างก็คือแบบหมายถึงถูกชะตาถูกโฉลกกับเซลล์แหละเออบัดที่นี่อ่ะบัดบัดนี้ พอวันศุกร์มาไม่ไม่สามารถโอนได้เนาะอืมเขาก็วันนี้วันเสาร์ยามมื้อเช้าเพิ่นโทรมาแต่เช้าเลยเด้เออวันเสาร์ตอนเช้าโทรมาบักอย่างเช้าหนึ่ง ว่าอัน ว่าประมาณว่าอยากเลี้ยงดูเฮาอยากให้อยากให้เฮาเนี่ยไป ไปดูแลเพิ่นตอนเฒ่าเพิ่นต้องการแค่คนดูแลแล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นต้องการคนที่เอ่อ ให้สามารถหาบัตรประชาชนให้เพิ่นได้จังซี่แหมต้องหาบัตรประชาชนให้เพิ่นได้โอเคข้อยก็ไป search หาเบิ่งเนาะอันดับแรกอันดับแรกเอ่อเว้าเว้าไลน์ไปก็ไป search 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 อ่านเบิ่งไปเพื่อประกอบในการเว้าน่าเชื่อถือนะเอ่อข้อยก็ไป search เบิ่งโอเคอ่าการสิได้บัตรประชาชนเนี่ยในใจก็คิดว่าเอ๊ะเพิ่นสิ คือจริงๆแล้วอายุปานนี้มีเงินปานนี้บ่น่าจะมาถึงเฮาเนาะในในในความคิดแต่ลึกๆก็เพ้อฝันอยู่ว่าเออถ้าอยากกูได้ไปเป็นเถ้าแก่เนี่ยเนี่ยไอ้ปั๊มอ่ะเว้าไปก่อนเว้าไปก่อนจังซี่นะโอเคฉันก็เลยบอกว่าเอ่อจะ พาคุณเฮ็ดบัตรประชาชนจนมาแล้วเขาก็พยายามแบบว่าสิเว้าสิเว้าให้เฮาเนี่ย ไปอยู่นำอยู่ปั๊มปตทไปดูแลมังหัน แล้วเอ่อผมสามารถดูแลคุณกับครอบครัวได้ทั้งเบิดเลยคุณมีครอบครัวครอบครัวคุณมีจักคนเออมีพ่อมีแม่อย่างมันก็ไล่ไปเนาะอันนี้ข่อยข่อยมันก็ไปเบิ่งในไทม์ไลน์ไปเบิ่งอยู่ใน Facebook นะคะเนี่ยแล้วก็ไปเบิ่งเบิ่งอยู่ในเอ่อไทม์ไลน์ที่เขาโพสต์ไปนะซึ่งก็บ่บ่เป็นปัญหาค่ะเขาก็มาแก้ไขสถานการณ์เอาสิแหมบัดนี้ทางนี้ก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังฉันมีอันญาติเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เริ่มเริ่มเอะใจแล้วเนี่ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วก็บ่มีดอกก็ค่าจะเป็นลูกค้าอีหลีเดี๋ยวไปแก้ไขสถานการณ์เอาทั้งหน้าเอาจังซี่แหมถ้าโอนจองมาก็คือเป็นลูกค้าอีหลีแต่ถ้าบ่โอนจองมานี่ก็รอก่อนเพราะว่าการเป็นเซลล์เนี่ยการปฏิเสธเนี่ยของลูกค้าเนี่ยเขาก็พ้อประจำอยู่แล้วไม่ได้เป็นปัญหาไงบัดที่นี่เออเพิ่นก็เลยว่าเนี่ยถ้าวันศุกร์ฉันโอนมาได้เนี่ยฉันจะไปโอนวันจันทร์แต่ว่าวันเสาร์เนี่ยฉันอยู่ข้างล่างแล้วตอนนี้ฉันฉันลงมาวันนี้ข้อยก็ได้ถามไปบักยาวเลยได้เปล่าเป็นชั่วโมงกว่านะคะที่โทรโทรทางไลน์อ่ะเป็นชั่วโมงกว่า บัดที่นี่เพิ่นเพิ่นก็เอ่อพยายามเว้าเหมือนจะดึงจะดึงเรื่องที่จะมาดูแลเรา เข้ามาปนเข้ามาปนกับงานเนาะสิให้เขาออกจากงานสิให้ดูแลเขาได้ดูแลครอบครัวเขาได้ให้คุณมาดูแลปั๊มน้ำมันคุณเอ่อเพราะว่าฉันเนี่ยมีมีเพื่อนๆพรรคพวกอยู่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะอยู่ประเทศเพื่อนบ้านบัดที่นี่เพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นมีฐานลูกค้าอยู่แล้วเพิ่นมันเพิ่นเปิดปั๊มมาจังซี่เพิ่นก็ส่งออกนอกได้สบายอย่างประมาณนี้นะแต่เพิ่นขาดคนดูแลอย่างประมาณนี้นะเออในใจก็คิดคิดอยู่ว่า มันสิแม่นอีหลีมันสิบ่แม่นอีหลีในใจก็คิดเนาะเออบัดนี้อันเพิ่นก็เว้าไปบักอย่างยาวนึงแล้วบัดนี้เนี่ยเพิ่นบอกว่า คุณจะโอเคบ่คุณจะ เอ่อ ตกลงบ่สิยินยอมบ่ถ้าผมจะไปหาคุณไปไปเอ่อรับรถเองก็ได้คุณบ่ต้องมาส่งเว้าไปเว้ามาเด้กลายเป็นว่าสิมารับรถเองแต่ว่าบังคับให้เฮาเว้าคำว่าเอ่อ จะตกลงบ่จะยินยอมบ่อย่างประมาณนี้เขาก็เลยบอกเอ่อเพิ่นก็เลยบอกว่าผมจะไปบ้านคุณนำแล้วผมจะไปพบพ่อพบแม่คุณนำพบครอบครัวคุณนำถ้าถ้าคุณโอเคให้ผมดูแลเพราะว่าผมเห็นไทม์ไลน์คุณแล้วผมรู้ว่าคุณโสดเนี่ยข่อยบ่ทันได้เว้าอิหยังเลยเด้มันไปเบิ่งไทม์ไลน์มันก็ว่าเออคุณพูดประมาณนี้ฉันรู้แล้วว่าคุณเอ่อคุณโสดคุณคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวผมจะดูแลคุณอย่างประมาณนี้นะเออบัดที่นี่ ข่อยก็เลยบ่ตอบข่อยบอกว่าฉันไม่โอเค ตอนนี้ฉันจะคุยกับคุณแค่ในงานแค่เรื่องของงานถ้าคุณโอนจองมาไอ้เรื่องที่คุณจะให้ฉันตกลงโอเคให้คุณมาอยู่บ้านฉันเราให้คุณมาพ่อครอบครัวฉันนั่นมันเป็นอีกเรื่องนึงเฮาว่าท่านได้รู้จักกันข่อยก็บ่โอเคเพราะว่ามันเป็นไปบ่ได้แล้วมันสิมาโจมตีเฮาเว้ากันมื้อสองมื้อสิมาซื้อรถคันบักใหญ่ไปจอดไว้บ้านเฮาแล้วสิไปหาครอบครัวเฮาเนี่ย มันก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เออเพราะอะไรมันถึงเป็นไปไม่ได้เพราะเราเพิ่งรู้จักกันข่อยก็เลยว่าจังซี่เนาะข่อยเลยว่าเพราะเราเพิ่งรู้จักกันเรายังไม่รู้จักกันดีพอแล้วฉันไม่เคยเอารถลูกค้าไปจอดที่บ้านถ้าลูกค้าออกแล้วเนี่ยคุณจะไปธุระที่ไหนคุณก็ไปอย่างประมาณนี้ไหมคุณเอ่อบ่ต้องฝากรถไว้กับฉันถ้าออกแล้วคุณจ่ายเงินเบิดแล้วคุณมารับรถแล้วก็ให้จอดรถไว้ที่บริษัทจอดรถไว้ที่โชว์รูมได้มีรปภดูแลฉันบ่สามารถสิรับผิดชอบรถคันละล้านกว่าแบบนั้นได้ข่อยก็เลยว่าจังซี่อืมกับพยายามบังคับว่าฉันไม่เป็นไรฉันไม่เอาอย่างนี้ขอได้ว่า เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังตอนนี้คุณโอนจองให้ได้ก่อน เออพยายามสิว่าให้โอนจองให้ได้ก่อนฉันเนี่ยมีญาติเป็นตำรวจฉันมีอย่างฉันสามารถถามเรื่องบัตรประชาชนให้คุณได้ฉันสามารถหาบัตรประชาชนให้คุณได้ถ้าคุณอยากได้ได้บ่ได้เอาไว้ทีหลังตอนนี้คืออยากให้จองรถก่อนจังซี่แหมสุดท้ายเนาะเพิ่นว่าเพิ่นน่ะอยากมาใช้ชีวิตร่วมกับข่อย อยากอันไปเที่ยวกับข่อยอยากไปเที่ยวกับเซลเออเพิ่นว่าอยากไปเที่ยวกับเซลเนาะเออเพิ่นน่ะมีเงินอยู่ทั้งเบิดหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งแสนห้าหมื่นหยวนหนึ่งแสนห้าหมื่นหยวนนี่มันเป็นเงินไทยเท่าไหร่ขอกับนาง search Google เลยค่ะเออเงินหยวนคิดเป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็สี่บาทกว่าๆสี่จุดสี่บาทห้าบาทนั่นแหละก็เลยคูณเบิ้งนะคะก็เป็นเงินอยู่เจ็ดแสนกว่าเอ้า อันนี้เงินอยู่ซ้ำนี่เทิงสิเปิดปั๊มเทิงสิเอ่อ มาซื้อรถคันละล้านสองเทิงสิมาดูแลเขาอันหรือว่าซ้ำนี่เงินสิเที่ยวเขาเลยข่อยก็เลยถามย้อนขึ้นไปว่าอันนี้แค่แค่เงินจะเที่ยวบ่คะอย่างประมาณนี้ไหมเพราะว่าหนึ่งแสนเอ่อห้าหมื่นหยวนเนี่ยยังบ่ทันได้ถึงราคารถเลยเด้เอาสิคันซั่นคุณโอนคุณโอนเอ่อมาห้าแสนถ้าคุณที่ซื้อรถคันละเป็นล้านคุณโอนจองเข้าบริษัทฉันรับรองได้ว่าเอ่อเงินจะเข้าบริษัทถ้าสมมติว่า มันมีอย่างผิดพลาดเนาะคุณ คุณก็สามารถเอาเงินคืนได้จังซี่ฉันจะบ่โกงคุณอันนี้คือเลขบัญชีบริษัทฉันก็ส่งเลขบัญชีบริษัทไปเนาะเออเอาสิคุณโอนมาห้าแสนเลยโอนจองวันจันทร์แล้วเรื่องอื่นเฮาจะเฝ้าคุยกันนะเฮาคุยเรื่องจองรถเฮาคุยเรื่องซื้อรถให้มันจบก่อนอะไรวางสิอืม สุดท้าย พอวันอาทิตย์มาเงียบเออยังแรงวันวันเสาร์เงียบวันอาทิตย์มาเงียบ วันจันทร์มาเงียบตอนเช้าวันจันทร์อ่ะข่อยก็เลยทักไปว่าฉันรอคุณอยู่นะเมื่อไหร่คุณจะโอนจองก็ส่งเลขบัญชีบริษัทไปเออบางทีคนเฮามันไม่ได้รู้ได้ว่ามันจะเป็นมิจฉาชีพเพราะว่าเขามาในคราบลูกค้าเขาคุยดีทุกอย่างนะคะ นั่นแหละเขาก็บ่ทันได้รู้ เขาก็ต้องยั่งไปก่อนสุดท้ายเหมือนบล็อกไลน์ไปเลยเออทั้งๆที่สิมาต้มเขาเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะมิจฉาชีพมันหลายถ้าเขามีความโลภเนี่ยเขาเว้าไปตามคำที่มันพาเขาเว้านะคุณยินยอมให้ผมไปหรือไม่คือคุณพูดแค่ว่ายินยอมแค่นั้นเอ้ายินยอมหรือตกลงเนี่ยคุณพูดแค่คำพวกนี้ก็ได้ไม่ตกลง นะคะฉันไม่ฉันฉันจะยินยอมให้คุณฉันมารับรถได้คุณมารับรถได้ที่โชว์รูมแต่ฉันไม่ยินยอมให้คุณเข้ามายุ่งในเรื่องส่วนตัวของฉันฉันไม่ยินยอมให้คุณไป เอ่อดูไปไปครอบครัวของฉันประมาณนี้นะคะแต่ว่าในใจตอนตอนที่คุยนั้น บอกเลยว่าเออหรือมันสิอีหลีวะหรือเขาเป็นคนดอยอีหลีวะตอนในช่วงจังหวะบางจังหวะนี้มันก็คือเด้ ถึงจะเว้าคือคือกระซังแต่ว่ามันก็เอะใจมันสิมีเอ๊ะอยู่ตลอดในใจนี่เว้าไปนี่เอ๊ะคันลูกปานนี่คันมีเงินปานนี่เราบอกว่าเป็นเอ่อรู้จักกับ รู้จักกับ เจ้าของแบรนด์น้ำปลาร้าอยู่อุดรคนดังๆคุณก็รู้อยู่แล้วนี่อย่างข่อยก็รู้ว่าผู้ใดข่อยก็ถามซื้อมันก็บอกซื้อมาอย่างดีเด้เออบอกซื้อเจ้าของแบรนด์ก็คือดังแล้วก็เป็นนักร้องด้วยนั่นแหละอันนี้จะไม่เอ่ยชื่อเขานะคะแต่ว่ามันเอ่ยชื่อมาก็เลยว่าถ้าเป็นถ้ารู้จักคนดังปานนั่นถ้า อัน คือคือมันเอตลอดไงเราบอกว่าน้องซ้ายนี่มีบัตรประชาชนผมบ่มี เออแล้วน้องซ้ายเหตุบัตรประชาชนแบบใดบอกว่ามีเอกสารทุกอย่างข่อยไป search ใน Google ทุกอย่างถ้าบอกว่าตามที่เขาบอกว่ามันบ่ฮอดข่อยนะคะหนึ่งมีเงินขนาดนี้ถึงขนาดจะเปิดปั๊มน้ำมันได้แต่จริงๆแล้ว มันมาเอ๊ะหลายหมองไง ก็ไม่มีจริงๆก็ไม่ใช่จริงๆเพราะว่าเขาบอกเขาบอกจำนวนเอ่อหนึ่งหนึ่งแสนห้าบาทมันมันมันความสิแต่มันก็หนึ่งแสนห้าหมื่นหยวนมันก็คิดว่าเราเขาสิบ่รู้ไงคือบอกไว้ก่อนว่า เรื่องคิดเลขเซลล์จะรู้อยู่แล้วนอกจากหน้ามืดตามัวจนเกินไปจริงๆไหมเออ ต้องคิดดีๆลูกค้ามันมีหลายรูปแบบนะคะคิดหลายๆว่าแต่ลูกค้ากับตัวไปไปถือข่มขืนถือหยังสิบอกเลยว่า บ่เคยไปหาลูกค้าสองต่อสอง นะคะ เขาต้องบ่ไปหาลูกค้าสองต่อสองก็จริงแต่มันต้องอยู่ในที่โล่งแจ้งคือคนพลุ่นพล่านเช่น ปั๊มน้ำมัน อยู่อเมซอนไปจังซี่หรือถ้าเป็นบ้านเพิ่นเนี่ยเราก็ต้องเบิ่งว่ารอบบริเวณข้างบ้านเนี่ยมีคนบ่ถ้าบ่มีบ่ได้บ่เคยเข้าไปค่ะ ถ้าไม่มีหรือไปบ้านเพิ่นนี่เขาต้องนั่งอยู่ทางนอกนั่งอยู่ทางหน้าคือเซลส์เนี่ยก็ต้องเช็คเจ้าของนำเด้อค่ะเพราะฉะนั้นมันก็สิเป็นคือจังข่าวหลายๆข่าวอ่ะอืมมัน ทุกอย่างอ่ะ ลูกค้ามันมีทุกประเภท บางทีก็บ่แม่นลูกค้าก็มีเออมีแบบ มาต้มตุ๋นเฮาก็มี มีแบบสิมาส่งจีบเฮา เราทำท่าสิซื้อรถจังซี่ก็มีเออแล้วก็บ่ซื้อจักเที่ยเที่ยวโทรมาเที่ยวโทรมาเออแล้วก็ทักแชทมาผมจะซื้อรถเราก็พยายามว่าเหมือนให้เฮาง้อเจ้าของจังซี่เหมือนอยากให้เฮาเอ่อ โทรไปตามตื้อเจ้าของคือคนที่ซื้อเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เว้าโดนคนที่ซื้อเนี่ย เขาจะถามแค่ว่า เอ่อ รถตัวนี้ราคาเท่าใดดอกเบี้ยเท่าใดคำนวณงวดออกมาเท่าใดเขาต้องการงวดเท่านี้เออเนี่ยถ้าคนจะซื้อรถ จะบ่ยืดเยื้อจะบ่ว่าเดี๋ยวรอนั่นเดี๋ยวรอนี่ ถ้ารอนั่นรอนี่รอนี่รอนั่นเขาก็ต้องรอไปก่อนเออรอไปก่อนแต่ว่าในใจเขาวิเคราะห์มาได้เลยว่า บ่ซื้อนะคะ แต่บางคนเนี่ยเออรอนั่นรอนี่ก็รออีหลีนะคะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ลูกค้าการวิเคราะห์โจรนะคะ มันก็มีหลาย step มันก็มีหลายขั้นตอนของมันอยู่เบิ่งดีๆนะคะ